เคสนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาจากต่างจังหวัดนะครับ พอดีว่าลูกค้าเอาเข้าศูนย์ไปแล้วนะครับไอ อะไรก็ช่างโอเค ทีนี้ ศูนย์แจ้งว่าแบตเตอรี่น่าจะเสียนะครับ เพราะว่า มันบูตเข้า OS ไม่ได้นะครับ เบื้องต้นผมเอามาก็แน่นอนแบตขึ้น service เลยนะครับ แล้วทีนี้ เวลามันจะเข้า OS นะครับ Z Z พอบูตแล้วมันจะดับ พอมันจะเข้าหน้า OS แล้วมันจะดับนะครับ อันนี้ก็เบื้องต้นเดี๋ยว ตามที่แจ้งเลย เขาบอกว่าศูนย์เช็คมาแล้วว่าแบตเตอรี่เสียแน่ๆนะครับ แล้วจะต้องเช็ค overall ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ก็ทางเราก็จะเอาแบต มือแบตเก่านะครับ แบตเก่าที่ ของเครื่องอื่นๆนะเนาะที่จะมาเปลี่ยนกับเราอะครับ ก็เอาแบต ลอง test ดูก่อนนะครับ เพื่อที่ว่า พอมัน บูตได้แล้วเนี่ยเช็ค overall ให้ลูกค้าก่อนว่ามันมีอย่างอื่นเสียด้วยไหม เพื่อจะได้ประกอบการตัดสินใจว่าจะ ไปต่อหรือจะไม่ซ่อมนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ลองบูตเครื่องเข้าไปก่อนว่า มันใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันไหม แต่เท่าที่ดูแล้วเครื่องนี้ก็ สภาพใหม่มากครับ น่าจะปี 2015 นะครับ 15 นิ้ว Retina ปี 2015 สภาพดีมาก ลูกค้าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ พอไม่ค่อยได้ใช้แบตมันก็จะเสีย อันนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับว่าเวลาที่ไม่ใช้เครื่องนานๆเนาะ ชาร์จแบตสักประมาณ 90% นะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยมันมีไฟเลี้ยงวงจรอยู่นะครับ แล้วก็ 1 เดือนเอามันออกมาเปิดเพลงฟังซะหน่อย เพื่อให้ ตัวเมนบอร์ดมันทำงานนะครับ ถ้าเราจอดแช่นานๆนะครับ เหมือนรถยนต์นะครับ แบตเสียแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยคือแบตเสียแน่นอนถ้าไม่ใช้เลยนะครับ มันไม่เกิดการเก็บประจุคายประจุตามธรรมชาติของมันนะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมแน่นอน อันนี้ แจ้งไว้ ให้รู้กันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตเตอรี่กันก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมา test อีกทีว่า overall แล้วเครื่องนี้มันยังใช้ได้ดีอยู่ไหมนะครับผม อันนี้จากที่ดูนะครับ สภาพแบตเตอรี่ก็ บวมทุกเซลล์เลยนะครับ น่าจะ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อย่างแน่นอนแล้วหนึ่งอย่างนะครับ นี่ก็ปลดขั้วแบตก่อนเลยเนาะ เรียบร้อย ทีนี้ก็ไม่มีไฟบนบอร์ดแล้ว สภาพบอร์ดดีมาก ใหม่กิ๊บ ไม่มีฝุ่น ใหม่กิ๊บ <laughs> โอเค เดี๋ยว เครื่อง ลูกค้าใหม่มาก เวลาที่เราเปลี่ยนฮาร์ดแวร์อะไรก็ตามนะครับ พอเปิดเครื่องครั้งแรกเราต้องกด Command Option PR เพื่อ reset ตัวเมนบอร์ดมันก่อนนะครับ ให้มัน detect เจอฮาร์ดแวร์ ทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เมื่อกี้ตัวแบตเดิมเนาะ พอบูตมาได้นิดนึงคือปึ๊บดับเลยนะครับ อันนี้ก็ ชัวร์เป็นที่แบตอย่างแน่นอนนะครับ อย่างแรก เดี๋ยวก็มา test Wi-Fi Bluetooth กันดูนะครับ อย่างแรกผมว่า ต้องอัพ OS ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ น่าจะยังเป็น OS รุ่นเก่าอยู่Retina 15 Mid 2015 นะครับ 2.5 i7 โอ้ยตัวนี้แรม 16 ครับผม การ์ดจอ 2 กิกครับผม โอ้โห ตัวแรงตัวแรง แฟลช500 ครับผม ตัวแรงซะด้วย ต่อด้วย โอเค กล้องใช้ได้ Wi-Fi ใช้ได้ Bluetooth มาครับ on ได้ โอเค ดูสภาพแบตตัวนี้สิ Power 600 กว่า Service เรียบร้อย ก็เครื่องนี้ก็สรุปว่าเป็นแค่แบตเตอรี่เสียนะครับ ก็ถ้า มาที่เราก็ตรวจเช็คให้ฟรีนะครับ เนี่ยเวลาที่ สลับอะไรอะไรอย่างเงี้ยเรามีของเก่าเอาไว้ test ได้นะครับ ก็สามารถที่จะตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ว่าเครื่องของท่านเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ จะซ่อม ไหมคุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่าบริการนะครับ ตรวจเช็คให้ฟรีเลย อย่างเคสนี้ก็ส่งมาจากต่างจังหวัดเขาบอกว่า เพื่อนเขาแนะนำมาก็ขอบคุณเพื่อนคนนั้นด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยว test สัก1วันนะครับว่า everything clear เขาแจ้งว่า มันร้อนด้วยนะครับ พัดลมมันเสียงดัง มากตอนเปิดเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยว test overall ให้ส่วนใหญ่แล้ว MacBook Pro Retina ก็ร้อนแรงอยู่แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนซิลิโคนตรง CPU ให้ด้วย service ให้เรียบร้อย ถ้าใครมีอาการเสียแบบนี้นะครับบูตไม่เข้าตัดดับบูตแล้วตัดดับบูตแล้วตัดดับนะครับ ก็ลองเอามาเช็คที่ร้านก่อนได้นะครับ หรือปรึกษาเข้ามาในเพจก็ได้นะครับ ถ่ายวิดีโอมาให้ดู Verify กันเบื้องต้นนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรจะแก้ไขยังไงบ้างค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยทักพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ใครมีคำถามก็ใต้คลิปได้เลย หรือเข้าไปในแฟนเพจ Facebook นะครับ iOverserve แล้วก็เบอร์โทร 0814276658 นะครับ ตอนนี้มีที่เดียวแล้วนะครับ ย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีบางกรวยนะครับ location ก็ตามที่ปักหมุดไว้เลยนะครับ ทั้งหน้าเว็บไซต์ทั้งในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ย้ายมาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่รัชดาไม่มีแล้วนะครับ ใคร มีปัญหาเกี่ยวกับ Mac นะครับ iPad iPhone ก็ทักสอบถามเข้ามาได้ วันนี้ลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ลำโพงเสียงแตกไหม
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
เสียงมันเบาเกินไปนะ
Psycho, so left but she's right though. At night she's screaming,
Output
my mind, my mind.
right left yeah น่าจะมีการ ใส่กาวมาแล้ว อย่างนี้ เบสไม่ออก โอเค